สวัสดีครับ ศึกษาพระสมเด็จวันนี้นะครับ การดูเนื้อพระสมเด็จที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับจำเป็นจะต้องมีการเปรียบเทียบนะครับกับเปลือกหอยเพราะว่าพัฒนาการนะครับหลักการเดียวกันคือการงอกของหรือการเปลี่ยนแปลงนะครับของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติและหลักวิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเป็นวงกลมนะครับการงอกเป็นเม็ดกระจายนะครับเมื่อมีการเกาะกลุ่มก็จะเป็นอะลาโกไนต์นะครับและก็มีมีมีเวลาที่นานขึ้นก็จะเป็นแคลไซต์ที่จะเป็นผลึกใสวาวแบบนี้นี่คือวงจรการงอกถูกไหมครับหลักการที่เราใช้อยู่นะฮะ แต่ทีนี้เวลาที่เราศึกษาเรื่องพระสมเด็จนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกับเปลือกหอยได้แล้วนะครับมีความเข้าใจในเบื้องต้นนะครับจำเป็นจะต้องมีการเปรียบเทียบกับพระเนื้อผงวัดอื่นๆด้วยนะครับที่มีการสร้างจากปูนเปลือกหอยหรือมีองค์ประกอบของน้ำปูนนะครับเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตทั้งนั้นนะฮะเพื่อเป็นตัวประสานเนื้อถูกไหมครับ พระที่จะให้ดูวันนี้ก็จะมีพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่มีอายุร้อยกว่าปีถูกไหมฮะแล้วก็อายุกลางๆนะครับน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้เล่นพระในกลุ่มนี้นะครับเพียงแต่ว่าเห็นเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยก็นำมาให้ศึกษานะฮะแล้วก็พระในกลุ่มหลักสิบปีพวกนี้นะครับนะฮะก็จะ จากวัดต่างๆนะครับผมก็ไม่ทราบที่มาที่ไปเหมือนกันเพียงแต่ว่ามีลักษณะของพื้นผิวนะครับการเปลี่ยนแปลงของปูนเปลือกหอยปรากฏอย่างไรนะครับก็จะนำมาอธิบายในวันนี้ด้วยกล้องกำลังขยายสูงแล้วกันนะฮะ โดยนะครับ วัสดุพื้นฐานเราก็ต้องเปรียบเทียบกับการงอกหรือหรือการเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนตบนพื้นผิวนะครับของเปลือกหอยด้วยเช่นกันนะครับ นะฮะพวกนี้นะครับแต่จะนำเปลือกนี้ให้ดูนะครับว่าพื้นผิวเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ฮะเมื่อดูจากกล้องกำลังขยายสูงนะครับจุดที่เราจะมองไปนะครับ เจาะไปทีละจุดนะครับอย่าดูภาพรวมจะทำให้ท่านงงนะครับ จุดที่มันเป็นพื้นที่เรียบๆแบบนี้นะครับนะคำว่าเรียบมันได้เรียบแบบเหมือนเม็ดพลาสติกนะครับเขาก็จะเป็นเม็ดมีความฉ่ำขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่บางท่านเรียกว่าปูนดิบแต่จริงก็คือแคลไซต์ถูกไหมครับส่วนบริเวณที่เป็นอะลาโกไนต์ก็คือการที่กำลังจะก่อตัวการเป็นแคลไซต์นี่แหละนะครับก็คือเป็นการงอกของแคลเซียมคาร์บอเนตในลักษณะของ ระดับการงอกที่สองใช่ไหมครับการงอกระดับที่แรกก็คืองอก งอกกระจายตัวนะครับยังไม่เกาะกลุ่มนะครับเมื่อมีการเกาะกลุ่มขึ้นมาก็จะเป็นอะลาโกไนต์นะครับหรือที่เรียกว่าผลึกอ่อนนะครับ เมื่อเป็นผลึกแข็งนะครับก็จะเป็นแคลไซต์แบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของพื้นผิวจริงๆนะครับ เขาไม่ได้เรียบนะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับก็จะ มีความ สะท้อนแสงแวววาวในบางจุดนะครับ เนี่ยฮะกล้องยังไม่ชัดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับ จุดที่เป็นแคลไซต์ก็เป็นพวกนี้ถูกไหมครับ นี่ฮะการงอกก็จะ ผสมผสานกันในลักษณะนี้นะครับไม่เป็นอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ จุดนี้นะครับก็มีความชัดเจนในเรื่องของ สีของน้ำมันที่อยู่ด้านในนะครับปนออกมากับการงอกนะครับ จุดนี้ก็เป็นแคลไซต์แล้วเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะ อะลาโกไนท์นะครับแต่จุดหนึ่งที่ชี้ไปนะครับไม่ได้มีอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับไม่ได้เป็นอะลาโกไนท์อย่างเดียวไม่ได้เป็นแคลไซต์อย่างเดียวนะครับเขามีทุกสิ่งนะครับ เพียงแต่ว่านะครับมันเป็นระดับโมเลกุลเรามองไม่เห็นด้วยลักษณะ การดูแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรคือความหลากหลายนะครับนะฮะ ทุกสิ่งที่มองเห็นในลักษณะของภาพแบบนี้นะครับก็จะปรากฏในพระเนื้อผงนะครับที่เราจะดู นะครับจับกล้องกำลังขยายสูงทุกวัดนะครับการเปลี่ยนแปลงจะมีมากมีน้อยอยู่ที่อายุนะครับเมื่อมีอายุมากๆนะครับเขาก็จะหลากหลายนะครับแบบนี้นะครับอายุมากจริงคืออะไรนะครับอายุมากจริงก็คือจะมีลักษณะของ การการปรากฏของภาพแบบนี้นะครับก็คือเป็นกลุ่มของแคลไซต์นะครับ ที่จะเกาะกลุ่มกันจากกับอะลาโกไนท์มาก่อนนะครับ จนมีแคลไซต์ปกคลุมทั่วพื้นผิวนะครับเมื่อมีอายุที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับในลักษณะของร้อยกว่าปีนะครับหรือว่าหลักสิบปีนะครับก็มีประปรายนะครับ นะฮะ ซึ่งจะเรียกว่าความหลากหลายนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะเขาจะปนกันอยู่นะครับทั้งแคลไซต์และอะลาโกไนท์นะครับ แต่ถ้าเราศึกษาจริงๆนะครับเปลือกหอยคืออะไรนะครับเปลือกหอยก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตที่นะครับเนื้อของเขาเองเป็นแคลไซต์มาตั้งแต่แรกเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับเวลาเราดูนะครับเราดูแค่พื้นผิวที่ปรากฏนะครับพื้นผิวพวกนี้นะครับ นะฮะ เพราะว่าจะปรากฏนะฮะอยู่ในพระที่สร้างจากปูนเปลือกหอยทั้งหมดนะครับ ทีนี้ดู องค์แรกนะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมจะเป็นในลักษณะนี้นะครับพระที่สร้างใหม่อยู่สิ่งที่จะ เห็นได้ชัดคืออะไรครับ คือน้ำมันนะครับ น้ำมันในองค์พระจะปรากฏขึ้นมาบนผิวนะครับ ค่อนข้างที่จะมากนะครับ นะฮะเป็นเนื้อครูในการดูอะไรนะครับ ในการดูลักษณะของการงอกแล้วมีน้ำมันปกคลุมพื้นผิวไงครับ ฉะนั้นนะครับการงอกที่เป็นลักษณะของอะลาโกไนท์ที่เป็นกระจายเป็นปุยเมฆจะไม่ชัดเจนนะครับแต่จะเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านในนั่นเองนะครับเพราะมีน้ำมันปกคลุมพื้นผิวอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องดูคืออะไรนะครับก็คือนะครับลักษณะของผิวที่ เมื่อมีน้ำมันขึ้นมานะครับรวมกับการงอกของปูนนะครับ จะต้องปรากฏริ้วลายเหี่ยวย่นให้เห็นนะครับเห็นไหมฮะผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ นะฮะลักษณะของพระในหลัก สิบปีนะครับไม่รู้กี่สิบปีนะครับผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นพระในกลุ่มนี้นะครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านในนะครับ เนื่องจากมีการปกคลุมของน้ำมันขึ้นมาด้วยนะฮะ บนพื้นผิวจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะของอ่าที่จะเป็นปุยเมฆปุยฝ้ายอยู่ด้านในก็มีนะฮะ เพียงแต่ว่าน้ำมันเขาเยอะมากกว่านั่นเองนะครับในพระที่ ใหม่ๆทีนี้เมื่อมีอายุนานๆไปน้ำมันเขาก็จะ เริ่มน้อยกว่าปูนนะครับ ปูนเขาก็จะเริ่มปกคลุมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับน้ำมันด้านในก็จะยังจะต้องมีเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมฮะ แต่สิ่งที่จะสังเกตได้คืออะไรนะครับในในกลุ่มที่อยู่ในเนื้อจริงๆนะครับเขาก็จะไม่เรียบนะครับก็จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเรียงตัวกันเป็นกลุ่มที่จะเป็นผลึกอยู่แล้วนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ พระองค์นี้ก็น่าจะมีอายุพอควรนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับการงอกที่ เป็นการงอกของปูนเปลือกหอยจะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่มีจุดไหนที่เรียบนะครับ เห็นไหมฮะรวมกับน้ำมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ในกลุ่มที่เป็นอาราโกไนท์นะครับนะฮะฝ้าขาวๆแบบนี้นะครับ ที่ทะลุน้ำมันขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะ ชัดเจนแบบนี้นะครับ ซึ่งจะไม่มีหรอกครับที่ ที่จะเป็นน้ำมันทั้งองค์นะครับเขาจะต้องปรากฏการงอกนะครับในลักษณะนี้เห็นไหมฮะ ก็จะก็จะมีการงอกของปูนนะครับชัดเจนในในแต่ละจุดขึ้นไปนะครับจุดที่มีน้ำมันมากนะครับเห็นไหมฮะ จุดนี้เป็นบริเวณเส้นซุ้มถูกไหมครับ เส้นซุ้มนะครับเป็นบริเวณพื้นที่สูงนะครับน้ำมันเขาลอยขึ้นมาพื้นที่สูงก่อนนะครับ เพราะว่าเขามีสถานะที่เบานะครับเห็นริ้วลายเหี่ยวย่นไหมครับ เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติก็ต้องวัดจากธรรมชาติจริงๆนะครับ ไม่ใช่ธรรมชาติจากการพูดลอยๆขึ้นมานะครับ ว่าเก่าตามธรรมชาตินะครับ นะฮะ อันนี้ต้องเอียงดูนะครับเนื่องจากว่ามันสะท้อนแสงเห็นไหมเมื่อสะท้อนแสงเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงดูนิดหนึ่งนะฮะ องค์นี้น่าจะมีการผสมน้ำมันมาค่อนข้างมากนะครับ ทำให้น้ำมันปรากฏ ชัดแบบนั้นนะครับ เนี่ยฮะลักษณะนี้นะครับ นะต้องเอียงดูแบบนี้ไม่งั้น ไฟก็จะสะท้อนนะครับ ทำให้เรามองไม่เห็น ลักษณะของการงอกที่ชัดเจนนะฮะ อยู่ในเนื้อเป็นแบบนี้นะครับนะฮะการงอกขึ้นมาแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่คือน้ำมันไงครับ นะแต่ปูนเปลือกหอยเขาก็ นะฮะถึงได้บอกว่าพระองค์นี้นะครับ มีอายุพอควรนะครับการงอกที่กำลังจะเป็นแคลไซต์นะครับแต่จริงๆมีแคลไซต์เป็นบางจุดแล้วนะครับ แต่ปรากฏในรูปแบบของอสันฐานก็คือไม่ปรากฏเป็นผลึกใหญ่ชัดเจนนั่นเองนะครับ คือจะไม่เป็นอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างที่บอกไปนะครับ เห็นไหมฮะการการเกาะเกี่ยวของเนื้อที่เป็น อะลาโกไนท์นะครับเขางอกขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ รวมกันมาแบบนี้นะครับ นี่ครับอะลาโกไนท์ทั้งหมดเลยนะครับมีแคลไซต์อยู่บนยอดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะ พระในกลุ่มนี้นะครับถ้าเป็นในพระสมเด็จนะครับเขาจะเป็นพระเนื้อเทียนชัยนะครับ เห็นไหมครับมีความเขาเรียกว่าอะไรล่ะหนึกนุ่มในภาษาวงการนั่นแหละนะครับ มีน้ำมันขึ้นมามากนะครับแต่การงอกของปูนนะครับ ก็ยังเกิดขึ้นเช่นกันนะครับเพียงแต่น้ำมันนะครับเขาแค่ชะลอการงอกนะครับเมื่อน้ำมันนะครับ ระเหยออกไปหรือซึมเข้าพื้นผิวเหมือนเดิมนะครับปูนเขาก็จะงอกมาปกคลุมในลักษณะพวกนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแต่สิ่งที่สังเกตได้นะครับลักษณะการงอกที่จะดูคือความไม่เรียบของผิวไงครับเห็นไหมฮะไม่มีจุดไหนที่เรียบเลยนะครับก็เหมือนในเปลือกหอยเมื่อกี้ที่ให้ดูนะครับ เขาขึ้นมาก็จะเป็น ลักษณะของ เป็นปุยปุยเป็นสูงสูงต่ำต่ำไม่เท่ากันในแต่ละจุดเห็นไหมฮะ และมีความหลากหลายชี้ไปจุดหนึ่งนะครับความหลากหลายก็จะปรากฏเห็นไหมครับ มีแต่ความหลากหลายทั้งนั้นเลยนะฮะ คือเนื้อเขาจะไม่เรียบนะครับนะเรียบไม่ได้นะครับ เพราะเขาเกิดขึ้นทีละหนึ่งโมเลกุลจนก่อตัวกันเป็นผลึกแบบนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะในแต่ละจุดเลยนะครับ นี่คือองค์ องค์แรกนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็น ในกลุ่มของ เนื้อปูเปลือกหอยเช่นกันแต่อายุจะน้อยกว่านะครับและก็การผสมน้ำน้ำมันมาก็จะน้อยกว่านะครับ ดูลักษณะการงอกอาดูภาพรวมก่อนนะครับ นี่ฮะผิวก็จะไม่เรียบนะครับแล้วก็จะมีความ ที่มองไปเห็นเลยก็คืออะลาโกไนท์เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นมาชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็มีแคลไซต์เล็กๆอยู่บนปลายยอดแค่นี้นะครับ นี่ฮะ พระที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนเปลือกหอยนะครับหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่ว่า ชั้นทับซ้อนเขาจะมากจะน้อยต่างกันแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ตามนะครับที่สร้างจากปูนเปลือกหอยจะต้องปรากฏภาพแบบนี้ให้เห็นนะครับ เมื่อขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงหรือว่า จากกล้องกำลังขยายเท่าไหร่ก็ตามนะครับเห็นไหมฮะ ในกลุ่มที่เป็นพระใหม่ๆนะครับเริ่มมีการงอกออกมาจากในเนื้อแล้วนะครับ พวกนี้เห็นไหมฮะผิวก็จะไม่เรียบนะครับ ถ้าท่านมีความเคยชินจากเปลือกหอยมานะครับการดูพวกนี้ก็จะง่ายนะครับถึงให้ดูเปลือกหอยหลายๆอายุนะฮะ ไม่ว่าจะใหม่จะเก่านะครับเป็นองค์ความรู้ทั้งนั้นนะครับนะฮะเดี๋ยวจะซูมให้ดูบริเวณ บริเวณนี้นะครับที่เป็นอะลาโกไนท์ที่เป็นผลึกนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะเห็นถึงความชัดเจนของการงอกนะครับสิ่งที่มองเห็นนะครับคืออะไรนะครับ คือความไม่เรียบและความหลากหลายเห็นไหมฮะ ในแต่ละจุดไม่มีจุดไหนที่เหมือนกันเลยไม่มีพื้นที่เรียบเลยนะครับเห็นไหมฮะ นะครับเขากำลังจะเป็นแคลไซต์ไงฮะ แต่แคลไซต์ปรากฏในรูปแบบอสันฐานเช่นเดิมนะครับก็คือพระอายุไม่มากนะครับก็จะเป็นอยู่บริเวณยอดๆแค่นี้นะครับชี้ไปนะครับเป็นหมื่นๆเป็นล้านๆนะครับ เม็ดนะครับของโมเลกุลนะครับเห็นไหมฮะเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะการงอกในพื้นที่ตรงนี้คืออะไรครับพื้นที่ตรงนี้คือต่ำกว่าเขาก็งอกจากพื้นที่ที่เป็นหลุมมาก่อนนั่นเองนะครับตามหลักการของ ปูนนะครับ เห็นไหมฮะที่อยู่ในเนื้อนะครับ ก็จะมีน้ำมันนะครับขององค์พระอยู่ด้วยนะครับ นะฮะ ลักษณะการศึกษาก็ศึกษาจากนี้นะครับถ้าเกิดท่านยัง ดูจากเปลือกหอยมาในลักษณะหนึ่งแล้วนะครับเริ่มมีความเข้าใจก็ ถ้ายังไม่มีพระสมเด็จก็เอาพระในกลุ่มใหม่ๆนี้มาดูก็ได้ความรู้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ฉะนั้นนะครับในพระที่จะเลียนแบบด้วยการสร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับชั้นทับซ้อนเขาไม่ปรากฏนะครับ ชั้นทับซ้อนเขาไม่มากพอที่จะ บ่งบอกว่าเป็นพระเก่านะครับ ถึงเขาถึงไม่ใช้ปูนเปลือกหอยมาสร้างพระโรงงานนะครับ เขาใช้แค่เป็นส่วนผสมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนอกนั้นก็จะใช้ปูนพลาสเตอร์ใช้พลาสติกมาแต่ง ดูความเก่าง่ายกว่านะครับทำให้มันดูมีความเก่า นะแต่ถ้าใช้ปูนมาแต่งนะครับเขาก็เกิดได้แค่นี้นะครับไม่สามารถที่จะเป็นผลึกอะลาโกไนต์หรือแคลไซต์ปกคลุมได้ทั้งพื้นผิวเหมือนพระสมเด็จที่อายุร้อยกว่าปีนั่นเองนะครับ นี่คืออ่า หลายท่านสงสัยว่า อ่าทำไมเขาไม่ใช้ปูนนะครับในกลุ่มของพระโรงงานนะครับ พัฒนาการเขาไม่ถึงนะครับอย่างพระใหม่ๆพวกนี้นะครับเห็นไหมฮะ มีการเปลี่ยนแปลงบ้างแค่นั้นเองนะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับดูลักษณะการงอกนะครับนะเหมือนเปลือกหอยใหม่ๆนี่นะครับเขาขึ้นมาได้แค่นี้นะครับแต่สิ่งที่เราจะมองเห็นคืออะไรนะครับคือผิวเขาไม่เรียบนะครับและมีความหลากหลายแม้กระทั่งพระใหม่ๆเขาก็มีความหลากหลายนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับเป็นฝ้าๆอยู่ในเนื้อนะครับเรามองไปเป็นปุยก้อนเมฆนะครับที่ไม่เห็นเป็นฝ้าอ่าเป็นเม็ดการงอกชัดเจนเพราะอะไรเพราะมีน้ำมันไงครับ น้ำมันเขายังเยอะอยู่นะครับ นี่ฮะความหลากหลายในเนื้อเป็นแบบนี้นะครับเป็นปุยๆนะครับอยู่ในเนื้อแบบนี้นะครับแล้วก็มีน้ำมันปกคลุมอยู่นะครับส่วนที่ทะลุน้ำมันขึ้นมาก็เป็นพวกนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับศึกษาจากลักษณะของการงอกนะครับในพระใหม่ๆนะครับเห็นไหมฮะ มีน้ำมันอยู่เขาก็เลยขึ้นมาเป็นได้แค่ปุยๆแบบนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าความหลากหลายจะต้องปรากฏเห็นไหมฮะ เนี่ยครับขึ้นมาเป็นผลึกนะครับที่ทะลุน้ำมันขึ้นมาบริเวณนี้น้ำมันน้อยนะครับเขาก็มีการงอกนะครับเมื่อมีน้ำมันมากในกลุ่มพวกนี้ในกลุ่มพวกนี้นะครับน้ำมันมากเขาก็ชะลอการงอกของปูนนะครับจุดพวกนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ที่ขึ้นมาเป็นลาโกไนท์ชัดเจนแบบนี้นะครับ เนี่ยครับขึ้นมาเป็นผลึกเป็นผลึกเป็นผลึกนะครับเริ่มก่อตัวกันแล้วเพียงแต่ว่ามีน้ำมันนะครับปรากฏอยู่นะครับ ในพระปิดตาองค์นี้ก็มีอายุเช่นกันนะครับ เพราะลักษณะของชั้นทับซ้อนของปูนก็ปรากฏให้เห็นค่อนข้างมากเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะ ดูภาพรวมนะครับ เนี่ยฮะเนื้อปูนเปลือกหอยเขาเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ ทีนี้มวลสารนะครับ หลายท่านเข้าใจว่าในพระสมเด็จนะครับไม่ได้มีปูนเปลือกหอยคุณมาดูทำไมแต่ปูนเปลือกหอยนะครับ ถูกไหมครับ หลายท่านสงสัยอยู่นะครับ มวลสารนะครับนะฮะมวลสารหลักนะครับ ก็คือปูนเปลือกหอยเขาต้องใช้มาเยอะก่อนอยู่แล้ว เพราะว่า แคลเซียมคาร์บอเนตเขาจะเกาะเกี่ยวเนื้อนะครับ แต่ถ้าเราใส่มวลสารมาเยอะๆนะครับ เขาจะมีอายุได้ถึงร้อยปีหรือไม่นะครับ ลองนึกภาพดูเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป อธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการ ผสมมวลสารนะครับ ว่าทำไมต้องผสม ปูนเปลือกหอยมาเยอะนะครับ ทำไมไม่ใส่ใส่มวลสารมาเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูในคลิปหน้านะครับนะฮะลักษณะของการงอกของปูนเปลือกหอยเขาเหมือนกันหมดนะครับ และน้ำมันเขาก็ปกคลุมอยู่บนพื้นผิวเช่นกันทำให้การงอกของอะลาโกไนท์นะครับไม่ปรากฏชัดเจนเหมือนเปลือกหอยที่เราดูชิ้นแรกนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ดูในพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้มีการล้างมากมายนะครับ แต่ว่านะครับ เขาล้างการงอกไม่ได้นะครับ การงอกอย่างไรก็ต้องปรากฏอยู่เช่นเดิมนะครับ นี่ฮะลักษณะการงอกเป็นปุยๆเห็นไหมครับ นี่ฮะ เมื่อชั้นทับซ้อนมากๆนะครับ เราดูความเก่าจากอะไรนะครับ ความเก่าจาก ชั้นทับซ้อนของปูนนะครับ ที่เป็นอะลาโกไนท์และแคลไซต์นะครับ เมื่อทับซ้อนมากก็อายุมากนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ฮะ กลุ่มของแคลไซต์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เวลามองแบบนี้นะครับ ภาพมันสะท้อนครับ เดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ เนื้อพระที่แตกต่างกันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เนี่ยครับ ถึงจะเห็นลักษณะของชั้นทับซ้อนจริงๆ เห็นไหมครับ เขาจะไม่เป็นอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ เห็นไหมฮะ การงอกนะครับ แต่สิ่งที่เรามองเห็นคืออะไรนะครับ สิ่งที่มองเห็นคือน้ำมันขึ้นมาบนผิวด้วยเช่นกันนะครับ ทำให้ลักษณะของการ การงอกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่สิ่งที่เห็นคืออะไร คือ คือความหลากหลายไงครับ ไม่มีจุดที่ซ้ำกันเลยนะครับ และก็งอกออกมาจากในเนื้อนะครับ เห็นไหมฮะ ในกลุ่มที่เป็นผลึกการงอกเก่าแบบนี้นะครับ เขาขัดเขาแต่งไปนะครับ พื้นที่นี้คือพื้นที่ที่ขัดไปใหม่นะครับ พื้นที่ที่การงอกอยู่ในร่องในหลุมเก่าเขาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ คือความหลากหลายของการดูเนื้อนะครับ นะฮะพิมพ์ทรงองค์นี้แทบจะไม่เหลือนะครับแต่ว่าลักษณะการงอกนะครับเราดูจากอะไรนะครับจากในเนื้อเขาพัฒนาการอยู่แล้วนะครับฉะนั้นพัฒนาการในเนื้อก็จะต้องปรากฏให้เห็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เราจะดูเรื่องอะไรว่าเป็นการงอกของเปลือกหอยก็ต้องดูจากเปลือกหอยมาก่อนนะครับ ถ้าเราชินกับเปลือกหอยนะครับเราจะดูพระที่สร้างจากปูนเปลือกหอยได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะออกจากวัดไหนก็ตามนะครับเห็นไหมฮะ แม้พระจะดูยากนะครับ ยากเพราะการงอกไม่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าชินกับการงอกแล้วนะครับนะฮะความหลากหลายเห็นไหมฮะ นะครับในทุกๆจุดจะไม่มีจุดไหนที่ต้องซ้ำกันเลยนะครับ เนี่ยฮะแต่หลักๆแล้วก็คือนะครับไม่ต้องมาดูพระผมนะครับดูที่เปลือกหอยนะครับ เขาจะต้องงอกเหมือนกันเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ การเปลี่ยนแปลงนะครับจากการที่มีน้ำมันมาปกคลุมพื้นผิวและเนื้อเขาจะไม่เรียบเห็นไหมครับ เนื้อละเอียดเพราะเป็นแก่ผงนะครับ แก่ผงก็คือเปลือกหอยเผาหรือแคลเซียมออกไซด์นั่นเองนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะภาพรวมจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับการปรากฏตัวขึ้นมาเป็น เป็นผลึกนะครับในจุดที่บริเวณเก่าๆที่เขาไม่มีการขัดไปนี่ขัดแต่งทั้งทั้งองค์เลยนะครับ นะแต่ใช้เป็นเนื้อครูได้นะครับในลักษณะของพระที่ล้างมาบ้างขัดแต่งผิวมาบ้างนะครับ หลักๆแล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของนะครับการดูวัสดุธรรมชาติอยู่ดีนะครับ นะครับการงอกก็จะต้องเหมือนเปลือกหอยแบบนี้นะครับ นะในจุดที่เป็นแคลไซต์หรือลาโกไนต์พวกนี้นะครับ นี่ฮะ เราทิ้งหลักการนะครับของธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นท่านก็จะ เข้าไม่ถึงพระแท้นะครับซึ่งดูไม่ยากนะครับแค่หายากแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมฮะ แคลไซต์ก็เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะในเปลือกหอยก็มีแคลไซต์ปรากฏให้เห็นอยู่นี้อยู่แบบนี้นะครับในเปลือกหอยที่มีอายุหน่อยนะครับนะกลุ่มของอะลาโกไนต์นะครับ เห็นไหมครับ แต่นะครับที่ชี้ไปนะครับไม่ใช่มีแคลไซต์อย่างเดียวก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ อะลาโกไนต์ก็ไม่ได้มีแต่อะลาโกไนต์นะครับก็มีแคลไซต์มีน้ำมันด้วยนะครับ คือเขามีความหลากหลายในทุกๆจุดนั่นเองนะครับ ศึกษาจากวัสดุธรรมชาตินะครับ นะฮะ ลักษณะนี้ก็จะได้ความรู้มากมายนะครับ รวมไปถึงนะครับในกลุ่มของ พระเนื้ออื่นๆนะครับอย่างทำไมผมถึงบอกว่าพื้นฐานการดูพระแท้ดูจากพระเนื้อผงง่ายที่สุดเพราะ เราดูพระเนื้อผงเพราะอะไรนะครับเพราะดูการงอกในระดับโมเลกุลของเปลือกหอยนะครับหรือเนื้อปูนเปลือกหอยหรือพระสมเด็จนะครับดูง่ายนะครับ แต่ในพระเนื้อดินนะครับเนื้อชินหรือเนื้ออื่นๆนะครับการงอกจะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ที่เหมือนกันคือนะครับ การงอกของ อะไรก็ตามนะครับ ขึ้นมาเป็นระดับโมเลกุลเช่นกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าเราชินเราชินคำว่าโมเลกุลก็คือความละเอียดที่ขึ้นมาบนเนื้อบนผิวนะครับ ออกมาจากในเนื้อและลอยอยู่บนผิวเกาะกลุ่มกันเป็นผลึกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ในระดับโมเลกุลได้ในลักษณะพวกนี้นะครับ เราจะไปดูพระเนื้ออื่นได้ง่ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอาพระเนื้ออื่นมาให้ชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ